มื้อนี้พี่น้องอ่าผู้สาวนะคะมานะคะจะเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ สอนภาษาอังกฤษเพิ่นดู ให้เพิ่นสอนภาษาอังกฤษหรือว่าพี่ซีสิสอนภาษาอังกฤษคะ
ให้เขาสอนภาษาอังกฤษสิ พี่ชีไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เอาสอนกันนะคะ อา you can teach he she
โอเค ผมสอนให้ก็ได้นะ
พูดสอนให้ก็ได้นะ
ใช่ I can teach you. So what is this?
In English
ภาษาไทย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้โต๊ะ
เทอะไร
table
เออ table
ใช่เก่งมาก
อืม
แล้วก็ this is mug.
เขาเรียกว่าขวดน้ำ
Mark.
Mug ใช่ coffee mug.
อืม
แล้วก็อันนี้ What is this? You know?
โรงเรียนไม่เคยพูด
<laughs>
โรงเรียนไม่เคยสอน
Fork.
ช็อต feel มาก
ใช่
ไหนไหนเอามาดูซิในโรงเรียนไม่เคยพูด
อันนี้ ใช่ไหม
โรงเรียนบ่เคยเว้าจักเทียนี่ป้าดสัว
อ๋อ What is this? Fork.
สอน
ไม่เคยได้ยิน
ไม่ค่อยได้ยิน
โรงเรียนบ่เคยสอนพี่น้องโรงเรียนบ่เคยสอน เริ่มไปนี่หมาเขาเอิ้นว่าหยัง
ด็อกไง